คุณมีความฝันไหมความฝันของคุณเป็นอย่างไรบ้านในฝันของคุณหลังละเท่าไรสักห้าล้านได้ไหมรถในฝันของคุณละ่ะสักสองล้านได้ไหมคุณชอบเทีย่ยวไหมถ้าต้องการเตรียมเงินสำหรับไปเที่ยวในไทยและต่างประเทศรวมกันสักห้าล้านคิดว่าพอหรือเปล่าเงินเก็บสำหรับครอบครัวละ่ะเท่าไหร่คิดว่าจะทำให้คุณอุ่นใจสักสิบล้านไหมสมมุติตามตัวเลขนี้ คุณจะต้องมีเงินทั้งสิ้น22ล้านบาทลองมาดูกันเพื่อความฝันของคุณคิดว่าจะต้องเก็บเงินเดือนละเท่าไหร่ถ้าเก็บเงินได้เดือนละ5,000บาท1ปีคุณจะมีเงิน60,000บาท10ปีคุณจะมีเงิน600,000บาท100ปีคุณจะมีเงิน6ล้านบาทจะเห็นได้ว่าเมื่อคุณเก็บเงินได้ตลอด100ปีคุณก็ยังไม่ได้ครึ่งของความฝันของคุณเลยแล้วตอนนี้คุณเก็บเงินได้เดือนละเท่าไร บางครั้งคุณอาจไม่ได้ผิดแต่เครื่องมือที่ใช้ตั้งหากที่ไม่ตอบโจทย์ความฝันของคุณเอวนขอเป็นส่วนหนึ่งให้กับทุกๆคนได้มาเรียนรู้การสร้างอาชีพสร้างรายได้ด้วยเครื่องมือ OLM หรือ Online Level Marketing ตดวยวิสัยทัศน์ของท่านประธานสุนีรอดประสิทธิ์ที่มีความตั้งใจก่อตั้งบริษัทเอวนขึ้นมาเพื่อส่งเสริมการทำธุรกิจแบบยั่งยืนและสร้างรายได้อย่างมั่นคง โดยมีบริษัท AK Health y Pro ซึ่งเป็นโรงงานมัดฐานระดับสากลที่คอยสนับสนุนให้สมาชิกเอวานายทุกคนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในราคาที่จับต้องได้และทำให้คุณไปถึงความฝันของคุณได้ใน3-5ปีด้วยแผนธุรกิจที่สร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัด เพียงแค่ซื้อสินค้า1ชิ้นก็เป็นสมาชิกเรียบร้อยโดยใช้หลักฐานการสมัคร 1. สำเนาบัตรประชาชน 2. สำเนาบัญชีธนาคาร 3. กรอกใบสมัครให้ครบถ้วนเพียงเท่านี้ก็ได้สิทธิทประโยชน์ครบถ้วนแล้วทางบริษัทจะให้กำไรขายปลีกแก่คุณ100-120%หากคุณเป็นคนชอบขายสินค้าคุณก็สามารถทำกำไรจากข้อนี้ได้เป็นกอบเป็นกำ โดยทุกครั้งที่ซื้อสินคา้าคุณจะได้รับคะแนนที่เรียกว่า PV ซึ่งหลังจากนี้ PV จะมีผลต่อไรายได้ของคุณเมื่อคุณซื้อสินคา้สาสะสมคะแนนครบ300 PV บริษัทจะปรับแพ็กเก็ของคุณจากสมาชิกเป็นซูเปอร์วิเซอร์เมื่อสะสมครบ1,500 PV จะเป็นเมนเจอร์และเมื่อสะสมครบ3,000 PV จะเป็นเีดเดอร์คุณจะซื้อสะสมคะแนนจนครบ3,000 PV เพื่อเป็นลีดเดอร์ หรือจะซื้อ3,000 PV ในครั้งเดียวเลยก็ได้รายได้จากช่องทางแรกรายได้โบนัสค่าแนะนำคนที่คุณแนะนำเข้ามาจะเรียกว่า Gen 1คนที่ Gen 1แนะนำเข้ามาจะเรียกว่า Gen 2และคนที่ Gen 2แนะนำเข้ามาก็จะเรียกว่า Gen 3เมื่อคุณมีคะแนนสะสมครบ300 PV คุณจะเป็นตำแหน่ง Supervisor คุณจะได้รับโบนัส100%จากเจน1ที่คุณแนะนำเข้ามาส่วนเจน2และเจน3คุณจะยังไม่ได้รับโบนัสและถ้าคุณมีคะแนนสะสมครบ1,500 PV คุณจะเป็นตำแหน่งเมนเจอร์คุณจะได้รับโบนัส100%จากเจน1และ10%จากเจน2ส่วนเจน3คุณจะยังไม่ได้รับโบนัสและถ้าคุณมีคะแนนสะสมครบ3000 PV คุณจะเป็นตำแหน่งลีเดอร์คุณจะได้รับโบนัส100%จากเจน1 10%จากเจน2และ10%จากเจน3 ช่องทางที่2โบนัสบริหารทีมบริษัทจะนำยอดซื้อสะสมจากฝั่งซ้ายและขวามาคิดโบนัสให้อีกโดยไม่จํากัดจำนวนชั้นยกตัวอย่างภายใต้องค์กรของคุณฝั่งซ้ายมีคะแนน1,000 0แสน PV ฝั่งขวามีคะแนน1 5 0 0 0 0 PV ยอดฝั่งซ้ายมีคะแนนน้อยกว่าเราเรียกว่าทีมอ่อนยอดฝั่งขวามีคะแนนมากกว่าเราเรียกว่าทีมแข็งและเราจะนำยอดจากทีมที่น้อยกว่ามาคำนวณ โดยทีมอ่อนจะคูณด้วย60%จะเท่ากับ60,000บาทส่วนคะแนนที่เหลือในทีมแข็งจะยกไปคำนวณในรอบถัดไปรายได้ข้อต่อมาโบนัส matching คิดคำนวณจากรายได้บริหารทีมของเจน1เจน2เจน3ชั้นละ10%ยกตัวอย่างเช่นถ้าเจน1มีรายได้60,000บาทเราจะมีรายได้6,000บาทถ้าเจน2มีรายได้60,000บาทเราจะมีรายได้6,000บาท ถ้าเจนสามีรายได้6 0 0 0 0บาทเราจะมีรายได้6,000บาทยกตัวอย่างถ้าคุณมีองค์กรดังภาพและทุกคนมีรายได้จากการบริหารทีมคนละ6 0 0 0 0บาทนั่นหมายความว่าคุณจะได้รับแมทชิ่งคนละ10หรือ6,000บาทจากภาพคุณมีเจน 1- 2คนคุณจะมีรายได้1 2 0 0 0บาทคุณมีเจน2-4คนคุณจะมีรายได้2 4 0 0 0บาท คุณมีเจน3-8คนคุณจะมีรายได้48,000บาทรวมโบนัสเท่ากับ8 4 0 0 0บาทและยังมีส่วนแบ่งจากยอดขายเอวานายช่วโลกให้อีก6%ด้วยทางบริษัทเอวานายยังมีระบบเพื่อพัฒนาความรุ้งให้กับสมาชิกอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบออนไลน์หรือแบบออฟไลน์โดยทีมงานเหมืออชีพเพื่อให้คุณไปถึงเป้าหมายของคุณได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่มั่นคง ครอบครัวและการท่องเที่ยวกับเอวน์เพราะความสำเร็จของคุณคือความภาคภูมิใจของเราเอวไน World of s u ั s เเอวนความมั่นคงที่แบ่งปันได้